เอาละคราวนี้นะครับเราจะมา ติดตั้งตัวคอนเทนเนอร์ของ PHP FPM กันนะครับ ก็เราก็มาเพิ่มตัว Service นะครับ อีกหนึ่งตัวที่เป็นของ PHP นะครับ อ่าเขาเพิ่มลงมาเลยเพิ่ม Service นะครับ ก็ผมจะใช้ Service ว่า PHP ขีด FPM แล้วกันนะครับ อ่า Image นะครับ อ่าเดี๋ยวผมค้างไว้ก่อน image นะฮะแล้วก็เดี๋ยวลงมาทำตัวล่างก่อน นะครับ อ่า container name นะครับผมให้ชื่อว่า PHP แล้วกันนะครับ โอเค ทีนี้ image เนี่ย ผมจำ image มันไม่ได้นะครับ เดี๋ยวก็เข้ามาที่ เว็บไซต์อะไรนะ hub dot docker dot com นะครับ อ่าแล้ว search หาคำว่าอ่า PHP ครับโอเคเข้าตัวแรกเลยนะครับ จากนั้นเเรามาดูที่ว่า PHP เนี่ยเวอร์ชันล่าสุดมันเวอร์ชันอะไรนะครับ เป็นเวอร์ชัน เจ็ดจุดสี่ นะครับ ล่าสุดที่เป็นตัวเวอร์ชัน stable นะ พวก อาร์ ซี พวกอะไรเนี้ยเดี๋ยวเราเรายังไม่ไปยุ่งกับมันก่อนนะครับ ทีนี้ผมจะพยายามหาเวอร์ชันที่มันละเอียดที่สุดนะครับ แล้วก็เป็น FPM นะครับ เอ่อ FPM มันใช้ tag name ว่าอะไรไม่รู้ อ่าเนี่ยนะครับ เจอละ ก็ copy ตรงนี้ไปได้เลย นะครับ จริงๆมันมีอยู่ในแถบ tag นี่แหละ แต่ว่ามันเยอะ เยอะจนหายากนะครับ อ่าตัวนี้เป็น beta อยู่นะครับ PHP เวอร์ชันแปด อ่าโอเคข้ามไปนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ เราก็มาเมื่อกี้ก็ใส่ลงไป PHP นะครับเวอร์ชันเจ็ด FPM นะครับ แล้วก็ผมอยากจะใช้บน โอ เอส Alpine นะครับ ผมเพิ่มตรงนี้ลงไปนะครับ เพื่อที่จะ เอ่อเป็น เพื่อที่จะให้ขนาดของ คอนเทนเนอร์นะครับ มันเล็กลงหน่อยนะครับ โอเค ทีนี้ ผมก็จะ ลองสั่งอัพมันดูนะครับ เอ่อ ลองดูก่อน โอเค docker compose up ลบ d นะครับ อ่ามันก็จะ pull ตัว อ่า image ของ พี เอช พี ลงมานะครับ แต่ว่าผม pull ลงมาแล้วเพื่อความรวดเร็วในการทำคลิปวิดีโอนะครับ มันก็เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็เลยสามารถสร้างคอนเทนเนอร์ได้ทันทีนะครับ ทีนี้มาเช็คดูซิว่ามัน มีมาหรือยังนะครับ มีมาแล้วนะครับ โอเค จากนั้น เราจะทำการเชื่อมโยงนะครับ เชื่อมโยง ไฟล์เว็บไซต์ของเรานะครับ ให้ตัว php fpm เนี่ยมันรันให้นะครับ ก็ ตัวที่เราจะทำก็คือจะเป็นตัวแอป www นะครับ แล้วก็ใน Public ตรงนี้นะฮะ เราจะ อะไรนะ เราจะ ให้รันไฟล์รัน พี เอช พี นะครับ ในในในโฟลเดอร์ public ตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น index dot html เนี่ยผม rename ไม่ต้อง rename ดีกว่า นะฮะเดี๋ยวสร้างอันใหม่เลยนะครับ สร้างไฟล์ใหม่เลยว่า info dot php นะครับ สร้างเป็นไฟล์ php เลย ในนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ php info อ่าแค่นี้พอ เดี๋ยวเราจะมาลองรันไฟล์นี้ดูนะครับ แต่ตอนนี้มันยังรันไม่ได้ เพราะว่าเรายังไม่ได้ config ให้ ตัว ไฟล์ในนี้นะครับ มันไปรัน พี เอช พี นะครับ คราวนี้เรามาเซตกันนะครับ location ที่ location slash เนี่ยผมจะเพิ่ม index dot php เข้าไปนะครับ เป็นไฟล์ default นะครับ ตรงที่เก็บ เว็บไซต์เนี่ย เดี๋ยวผมขอเปลี่ยน path มันนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะได้สะดวกนะครับ ตรงนี้ path มันยาวไป ผมก็จะเปลี่ยนเป็น แอปนะครับ แอปอย่างเดียวเลย คือในคอนเทนเนอร์ของ site www เนี่ยก็จะอยู่ที่ slash app นะครับ ตัวเว็บมันจะอยู่ที่ตรงนี้นะฮะ ไม่ได้เกี่ยวกับตัวบน host นะ บน host ไม่เกี่ยว เพราะฉะนั้นในเมื่อเราจะทำให้ ตัวเว็บไซต์ ของ www เนี่ยอยู่ใน slash app แล้วก็ ต้องมาแก้ไขที่ ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรง public ตรงเนี้ยที่ยังชี้ไปที่เดิมอยู่อยู่เนี่ยก็เปลี่ยนเป็น slash app เหมือนกัน เอาเอาเอาเกิดอะไรขึ้น ไปโดนอะไรไม่รู้ อ่า slash app เหมือนกันนะครับ คราวนี้ คราวนี้นะครับ เอ่อมันก็จะได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ครับ ลองสั่ง restart ดู ผลลัพธ์ก็น่าจะได้เหมือนเดิมนะครับ ผลลัพธ์ก็จะได้เหมือนเดิม อ่าจะได้เป็น not found หรอ ทำไมถึง not found อ่ะ อาจจะต้อง down down ไปเลยนะครับ แล้วก็ เอ่อ แล้วก็อัพขึ้นมาใหม่ โอเค แล้วก็อัพใหม่ โอเค ทีนี้ลองดูซิ อ่า มันก็จะได้ผลลัพธ์เหมือนเดิมนะครับ โอเค เข้าใจละ ถ้าเราไปเปลี่ยนอะไรใน volume นะครับ ก็จะต้องลบคอนเทนเนอร์นั้นออกไปก่อนด้วยนะครับ โอเค ทีนี้ อ่า เราในเนี้ยเราจะมีไฟล์ตัว info dot php ใช่ไหม ปกติถ้าเปิดขึ้นมาเนี่ย มันต้องรันไม่ได้ก่อนนะครับ นะครับ มันต้องขึ้นให้เซฟ อ่า ถูกต้องนะครับ ถ้าขึ้นให้เซฟอย่างนี้ อ่า แต่ถ้าไม่มีไฟล์ที่มันที่มันไม่มีไฟล์นะครับ เช่น test dot php อย่างเงี้ย มันก็จะไม่ขึ้นอะไร มันก็จะบอก not found อย่างนี้ อ่า อย่างนี้ถูกต้องนะครับ แต่ถ้าขึ้นให้เซฟแสดงว่ามันเจอไฟล์ แต่มันไม่สามารถเปิดกับเบราว์เซอร์ได้ มันก็เลยให้ขึ้นดาวน์โหลดนะครับ ที่มัน เอ่อ ยังไม่สามารถอ่านค่าอ่านไฟล์ตัว php info ได้เนี่ย อ่า อ่านไฟล์ p อ่านไฟล์ info dot php ได้เนี่ย เนื่องจากว่าเรายังไม่ได้ config ให้อ่าไฟล์นามสกุล php เนี่ย อ่า ไป <coughs> ไปรันที่ตัวคอนเทนเนอร์ของ php เลยนะครับ อ่า ใน site dot conf เนี่ย มันก็จะมีโค้ดตรงนี้อยู่แล้วนะครับ มี config ตรงนี้อยู่แล้ว เราก็สามารถที่จะเอาคอมเมนต์มันออกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้นะฮะ fast C G I path เนี่ย ให้เป็นชื่อ container container name นะครับของ php นะครับ ซึ่งเราตั้งไว้ว่า เออไหนแล้วล่ะ อ่า ตั้งไว้ว่า php นะครับ ก็เปลี่ยนเป็น php นะครับ พอร์ต เก้าพัน นะครับ ทีนี้พอ อ่า ถูกเรียกใช้ไฟล์นามสกุล .php เนี่ย ก็มันก็จะส่งต่อมาให้ container php พอร์ต เก้าพัน เนี่ย ประมวลผลนะครับ อ่า คราวนี้ลองดูนะครับ สั่ง restart ตัว site www ออกไปก่อนนะครับ อ่า restart กับนี้ก็ได้ อ่า restart ปึ้ง โอเค กด refresh นะครับ แล้วก็เออ info ใช่ไหม ปั้ง อ่า คราวนี้มันจะขึ้นว่าไฟล์ not found นะครับ แต่ไฟล์ not found คราวนี้มันหน้าตาไม่เหมือนอันเดิมแล้ว อ่า ถ้าแบบเนี้ย อ่า นั่นก็จะไม่เหมือนอันเดิม อ๋อ มันเป็นไฟล์ .php ด้วยนะ อ่า txt แล้วกัน นี่คือไฟล์ not found ของ Nginx นะครับ แต่ถ้ามันมีนามสกุล php มันจะโยนไปให้คอนเทนเนอร์ของ php ทำงานต่อนะครับ ซึ่งลักษณะของไฟล์ not found ก็จะเป็นลักษณะนี้ อ้าวทำไมถึงยังไม่เจอนะครับ เพราะว่า เราบอกว่า root ที่ให้มันทำเนี่ยก็คืออยู่ในโฟลเดอร์ เอช ที เอ็ม แอล ซึ่งอยู่ที่อยู่ที่ไหนไม่รู้นะครับ อยู่ที่ไหนไม่รู้ เพราะฉะนั้น เราก็ต้อง map map โฟลเดอร์ public เนี่ยลงไปในคอนเทนเนอร์ของ PHP ด้วยนะครับ อ่าโอเค เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมา map volume ตรงนี้ อ่า map จากแอปนะครับ www slash public นะครับ map ไปที่ อ่า slash app เหมือนกัน ดูดีๆนะครับ ตรงนี้เรา map กำลังทำของอ่า คอนเทนเนอร์ของ PHP อยู่นะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับไม่ได้เกี่ยวกับ คอนเทนเนอร์ของ site www นะ แต่ว่าเราให้มองที่เดียวกันแค่นั้นแหละนะครับ อ่าแต่แต่คราวนี้เนี่ย ใน php fpm เนี่ยผมไม่อยากจะไว้ใน slash app เฉยๆ ผมอยากจะให้มัน sub อีกเข้าไปอีกหนึ่งโฟลเดอร์นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีคอนเทนเนอร์ site ที่สอง site ที่สามเนี่ยจะมาใช้ ของ php fpm ตัวนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากจะให้มัน sub โฟลเดอร์ลงไปอีกนะครับ เนื่องจากว่าเรากำลังทำ เว็บไซต์ของ site www นะครับ ผมก็จะให้ชื่อโฟลเดอร์มันเป็น www จะได้ พ้องกันนะครับ โอเค ทีนี้ ในคอนเทนเนอร์ของ PHP เนี่ย ไอเว็บไซต์ public folder public เนี่ยก็จะเป็นแอป www แต่ว่าในคอนเทนเนอร์ของ site www เนี่ยก็จะอยู่ใน slash app อย่างเดียวนะครับ โอเค ทีนี้ ลองไป down แล้วก็ อัพดูใหม่นะครับ อ่าแล้วก็อัพ โอเคนะครับ น่าจะลืมอะไรสักอย่าง น่าจะยังไม่ได้นะครับ info dot php นะครับ ก็ยังไม่ได้ อ่าถามว่าทำไมนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกัน เอ่อใน site dot conf ตรงนี้ อ๋อ เรายังไม่ได้แก้ตรงนี้นะครับ อ่า root ของมันเนี่ยก็จะไปอยู่ที่ อ่าจาก การ map นะครับ มันอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนให้เหมือนกันนะครับปึ๊บ อ่าแล้วก็ restart ตัว <coughs> site www นะครับ เอ่อ site www นะครับ restart โอเคนะครับ run อีกทีนะครับ มันก็ยัง file not found อยู่นะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่าเราเราเราใช้ร่วมกันกับกับหลาย ๆ คอนเทนเนอร์นะครับ ก็เลยจำเป็นต้องมี subfolder ย่อยอย่างนี้นะครับ มันก็เลยไม่ path มันไม่ตรงกัน วิธีแก้นะครับ วิธีแก้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน slash script ตรงนี้นะครับ ให้เป็นดอลลาร์นะครับ แล้วก็ document root นะครับ save นะครับ แล้วก็สั่ง restart ใหม่เอ่อ restart ใหม่ครับ โอเค กด refresh น่าจะมาละ โอเคนะครับ เรียบร้อยมาแล้วนะครับ ก็เราสาสามารถที่จะใช้ site www เนี่ย ใช้งาน พี เอช พี ได้แล้วนะครับ โดยการเชื่อมโยงกับตัว พี เอช พี เอฟ พี เอ็ม นะครับ เดี๋ยว site ต่อไปนะครับ site ที่สอง site ที่สามเนี่ยก็จะทำเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าเราก็ต้อง map ถ้าเรา map ในนี้แล้วเราก็ต้อง map ในใน พี เอช พี เอฟ พี เอ็ม ด้วยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับทีนี้ผมขอแทรกอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอา network ออกแล้วกันนะครับ เพราะว่ายังไงมันก็อยู่ในคลาสนี้อยู่แล้ว ผมไม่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  fix ไอ พี ละนะครับ แต่ว่ายังไงมันก็อยู่ในคลาส สิบจุดห้าจุดศูนย์ อยู่แล้วนะครับ น่าจะไม่ซ้ำของใครละ ซึ่งไม่จำเป็นต้อง fix ก็ได้นะครับ ขออนุญาตเอาออกแล้วกันนะครับ อืม เดี๋ยวนะ ผมลืมไอ้นี้ด้วยนะครับ ควรจะใส่ลิงก์ด้วย เอ่อ ใส่ลิงก์เป็น พี เอช พี เอฟ พี เอ็ม เดี๋ยวลอง down แล้วก็ run ใหม่ดูเนาะนะครับอ่า environment ที แซด เดี๋ยวค่อยใส่นะครับ โอเค ลอง down มันดู ว่ายังใช้งานได้อยู่ไหม แล้วก็อัพมันใหม่ โอเคนะครับ มันควรจะยังใช้งานได้อยู่ ไปแล้ว เกิดอะไรขึ้น เอาตัว proxy ตายไปนะครับ รันใหม่สิ อ๋อ สตาร์ทไม่ทันนะครับ โอเคนะครับ ก็ยังได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ ตอนนี้เว็บไซต์ของเราก็สามารถใช้งาน พี เอช พี ได้แล้วนะครับ